สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิโบเก้านะ วันนี้ก็มาอัดอัดคลิปในมือถือนะครับ ก็มีเรื่องพูดคุยกัน สองสามเรื่องนะครับเนาะเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับนะก็หลังจากผ่านเมื่อคืนมานะครับ ทั้ง เฟดเจอโรมพาเวลนะครับ หรือ การตอบโต้ภาษีของจีนนะครับนะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการเอาคืนทำนะครับเนาะก็ ภาพรวมต่างๆก็มีความผันผวนระหว่าง แปดหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ไปจนถึง แปดหมื่นสองพัน แปดหมื่นหนึ่งพัน เลยนะครับ แล้วก็กลับมา แปดหมื่นสามพัน แปดหมื่นสี่พัน อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่ง ใช้คำว่า Bitcoin คริปโตเลยแล้วกันเนาะ ทั้งเอาคอยนะครับ Bitcoin นะครับ คือ มันมันดูแบบไม่สนตลาดมากนะครับนะเป็นความแปลกใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ดูแล้วมันคุ้นๆนะนะครับ ก็คือหลังจากพาเวลออกมาพูดถึงเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่าทำเนี่ยขึ้น ภาษีสูงมากนะครับ เลย ทำให้มีโอกาสเสี่ยงเงินเฟ้อนะครับนะแล้วก็ไม่รีบลดดอกเบี้ยด้วยตามหลักนะพูดขนาดนี้นะครับ อย่างน้อยลง เจ็ดแปดพัน นู่นนะครับ แต่เมื่อวาน Bitcoin นะครับ ลงไม่ถึง หนึ่งพัน แล้วเด้งกลับนะครับโหสุดสุดนะครับ สุดๆเลยนะครับ มาจากหลายสาเหตุหลายปัจจัยอะไรหรือเปล่านะครับนะหรือว่า Bitcoin เนี่ยจะเป็นทองคำดิจิตอลนะครับนะคือเป็น เป็นเหมือนกับว่า save ทรัพย์สินนะครับนะ ก็มีการพูดคุยไปต่างๆนานาเลยทำให้ไปย้อนไปนึกถึงนะช่วงที่เกิดสงคราม รัสเซียยูเครนใหม่ๆเลยนะครับ ในช่วงนั้นก็คือตลาดหุ้นอเมริกาก็ลงมาอย่างเงี้ยแหละคล้ายๆกันเลยนะครับ ตลาดหุ้นอเมริกานะก็ ลงไปนะครับนะอันนี้ก็ NASDAQ กับ เอส พี เอ็กซ์ นะครับโอ้มาอยู่ ห้าพัน ต้นๆนี่ไม่เหลือแล้วนะ ปกติ Bitcoin ไม่เหลือเลยนะนะครับหนักมากนะ Bitcoin ต้องลงเป็นหมื่นละนะครับนะอ่า NASDAQ ก็หนึ่ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับนะมันมันหลุด หมื่นแปดพัน มาด้วยซ้ำนะครับอ่ามันมันมันน่าจะลงไปได้มากกว่านี้แต่ Bitcoin กำลังยังยังนิ่งอยู่เลยนะครับนะแถมไม่พอขึ้นมาแถว แปดหมื่นสี่พัน นะครับเป็น สี่สองร้อยนะซึ่งพากัน short แถว แปดหมื่นสี่พันห้าร้อย ลงมาเมื่อวานมันยังขึ้นมาได้ ถือว่าสุดหลังจากที่มันเกิด การสวนภาษีของจีนนะพี่สีเล่นคืนเลยนะครับนะแต่ในมุมมองผมท่านถ้าไปพูดถึงสงครามยู ยูยูเครนรัสเซียในช่วงแรกนะครับตอนนั้น Bitcoin ก็ไม่ได้ลงนะครับจนคนเอาไปพูดถึงเรื่องเอาไปเปรียบถึงขั้นแบบว่า Bitcoin นี่แหละนะครับเป็นตัวที่ save สงครามดีที่สุดนะครับคือสงครามอันนั้นกับสงครามการค้าตอนนี้มันก็ไม่ได้ต่างกันนะครับคือมันจะเสียเหมือนกันเลยแต่ว่าผมว่าสงครามการค้าแบบนี้มันก็เสียพอๆกันเหมือนกันนะคือทำให้ตลาดเศรษฐกิจอะไรเสียหมดนะครับแล้วภาพรวมนะตอนนี้ก็คือ มีโอกาสเกิดเศรษฐกิจถดถอยด้วยนะครับแล้วก็ พอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยคนก็จะมองว่าไม่ใช่คนหรอกผมเนี่ยแหละนะก็มองว่าเฮ้ยมันมันคล้ายกันนี่หว่าในช่วงนั้น Bitcoin ก็ทำเป็นทำทรงเป็นทองอ่ะนะครับแต่ทีนี้ไปดูลูกพี่ทองนะทองเขาปรับตัวลงนะเมื่อวานนะครับนะทองปรับตัวลงแล้วทองมันไปไหนเงินจากทองมันไหลไปไหนเราก็ยังไม่รู้เลยนะครับแต่ทองเนี่ยปรับตัวลงนะครับผมเชื่อว่านะครับเป็นการปรับตัวลงก่อนที่จะมีการเก็บภาษีศุลกากรในวันที่เก้ากับวันที่สิบ อเมริกาจะเก็บวันที่เก้าจีนจะเก็บวันที่สิบนะครับแล้ววันที่สิบจะเกิดรายงานเศรษฐกิจเงินเฟ้อของสหรัฐด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทองปรับตัวลงมาก่อนเพื่อขึ้นนะครับส่วน Bitcoin เนี่ยขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะลงทีหลังก็ได้นะครับเพราะในช่วงนั้นนะครับในในช่วงสงครามยูเครนรัสเซีย ใหม่ๆนะครับทองไอ้ บี ที ซี มันขึ้นตามทองอยู่นะครับแล้วหลังจากนั้นนะมีการถล่มกันจริงเศรษฐกิจเสียขึ้นมาเลย Bitcoin นะครับคริปโตต่างๆร่วงเป็นเม็ดมะม่วงเลยนะครับนะเราก็อย่าไปมั่นใจอะไรกับคริปโตมากนะเพราะความผันผวนเนี่ยมันอยู่อันดับอันดับแรกๆเลยเพราะมันเป็นทรัพย์สินที่เสี่ยงมากนะครับเนาะแล้วก็ภาพรวมต่างๆมันก็ไม่ได้ดูดีอะไรนะครับถ้าเกิดเงินเฟ้อเพิ่มนะครับแล้ว เรื่องการปรับลดดอกเบี้ยหรือปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือคงดอกเบี้ยอะไรต่างๆยังรอคอยเราอีกเยอะนะไหนจะมีดอกเบี้ยญี่ปุ่นอีกนะครับนะ บี โอ เจ จะเล่นเรายังไงยังไม่รู้เลยนะครับเนาะก็ เทรดยุคทำนะครับต้อง มีความเสี่ยงโดยการ stop loss อะไรต่างๆด้วยนะครับเพราะว่าความผันผวนมันอันดับหนึ่งแล้วตอนนี้นะครับนะไม่ว่าหุ้นอะไรก็ช่างนะครับนะก็จะประมาณนั้นถ้าเข้าไปดู บี ที ซี นะตอนนี้นะครับอยู่ประมาณ แปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมนะครับเมื่อคืนก็ได้มีการ short แถวๆประมาณ เที่ยงคืนนะครับ ประมาณ แปดหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบแปด นะครับส่วน short แรกนะครับในช่วงที่ พี่ศรีสวนนะครับนะก็แถวแถว แปดหมื่นสี่พันห้าร้อย ใช่ไหมนะครับแล้วก็ดิ่งลงมาแถว แปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับนะถ้าใคร ที พี ไปกันแล้วก็โอเคแหละแต่ถ้าใครไม่ได้ ที พี กลับมากำไรทิปอีกรอบนึงนะก็คว้ากันอีกรอบนึงแหละนะครับในภาพรวมนะตรงนี้นะ นะครับโอเคเนาะก็ณตอนนี้ สำหรับฐาน แปดหมื่นสี่พัน นะครับก็จุดต่ำสุดจะเป็น แปดหมื่นสองพันห้าร้อย นะเหมือนเป็นการออกข้างไซด์เวย์ระดับ สองพัน นะครับนะแล้วภาพรวมก็ ภาพรวมก็จะไปดูอีกกราฟแล้วกันนะครับ ในมือถือนะครับมันก็เลยดูยากหน่อย นะภาพรวมก็อยู่ในใต้ downtrend หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับนะภาพรวมนะนะครับใต้ downtrend อยู่ก็ถ้าใต้ downtrend ก็มองว่าเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับการตัดเทรนขาขึ้นนะก็อย่างที่ผมบอกนะครับต้องทะลุ แปดหมื่นเจ็ดพัน แปดหมื่นแปดพัน ขึ้นไปแล้วก็ในในในมุมมองของ ซี เอ็ม อี ก็ต้องทะลุ เก้าหมื่น ขึ้นไปถึงยังเป็นการกลับเทรนเต็มตัวนะครับณตอนนี้ก็คือ เอ็ม เอ นะครับ ห้าสิบทับสองร้อยกำลังตัดกันเป็น dead cross นะครับนะตอนที่มันยังไม่ตัดเนี่ยจะอันตรายตรงที่การลากลงเพื่อให้มันตัดนะครับในตอนนี้มันออกข้างนะเมาหมัดกันอยู่ในในเรื่องของสงครามการค้านะครับก็มีการ retest signal นะครับก็นี่ signal ก็จะมีสามเป้าใหญ่ๆนะครับที่ ยังยังคงเพ่งเล็งกันอยู่ก็คือสอง แปดแปดสองเจ็ดหนึ่งในช่วงก่อนหน้านะครับ แปดหกสองห้าศูนย์ในฐานใหญ่นะครับแล้วก็ แปดสี่สองสองแปด นะครับนะแล้วจุดที่เราจะ มองว่ามันจะมีโอกาสไป หกหมื่นสี่พัน ก็คือ outside ที่ แปดหมื่นหกพัน เอ้ย แปดหมื่นแปดพันห้าสิบเก้า นะครับก็คือหลุด แปดหมื่น นั่นแหละนะครับเพื่อทำ new low นะครับก็จะเป็นมุมมองนั้นนะครับ เป็นมุมมองนั้นนะ ห้อง Wall Trade นะครับก็ถ้าถ้าถ้าพูดถึงเมื่อวาน Wall Trade ก็ ที พี เป็น สองสาม ไม้นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวทดสอบกันต่อไปนะครับ Wall Trade นะ เป็นการเทรดสั้นนะในระดับ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน จุดนะครับนะก็ วอลเทรดมันๆกันนะครับแต่มันเป็นมันเป็นห้องที่ เจ็บจริงเสียจริงนะครับนะเล่นกันแบบแบบมีรสชาตินะส่วนอันนี้ก็พาทัวร์ในห้องอ่าห้องเทรดนะครับผมก็ยังเนี่ยยังคง ยังคงอยู่ในหน้างานทั้งคืนนะครับนะไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนอะไรเกี่ยวกับทำเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เข้ามาวันที่ยี่สิบมกราก็อยู่กันไม่สุขเลยนะครับนะ เทรดไม่ไม่ไม่ค่อยสบายเลยนะครับนี่ก็เมื่อคืนก็ไป short หน้างานมาอีกทีหนึ่งนะหลังจากที่มันลงมาแล้วไม่ยอมหลุดนะครับเนาะก็มันเด้งกลับมาก็กดหัวมันลงไป แปดสี่สองสองแปด นะครับนะทุกคนก็ลุ้นๆกันอยู่นะครับส่วนสภาพคล่องใหญ่นะครับนะก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกช่องว่างระดับ แปดหมื่นห้าพัน ลงมาจนถึงอ่าประมาณ แปดหมื่น แปดหมื่นสองพัน นะครับ แปดหมื่นห้าพัน ถึง แปดหมื่นสองพัน มันโล่งมากนะครับเราจะสังเกตว่ามันเป็นช่องมืดๆไม่มีวอลลุ่มอะไรอยู่เออไม่มีจุดสภาพคล่องอะไรอยู่เลยเลยทำให้มันเป็นการลากขึ้นลากลงได้ง่ายเกินนะครับส่วนการแปดผ่าน แปดหมื่นห้าพัน ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะโล่งๆเหมือนกันนะจะไปถึง เก้าหมื่น นะแต่ว่าถ้าไม่ผ่านนะครับสภาพคล่องตอนนี้นะครับที่มีความเสี่ยงจริงๆเลยนะก็คือมีโอกาสที่จะลงมาล้างต่ำกว่า แปดหมื่นสองพัน นะครับก็อาจจะอยู่ประมาณ แปดหมื่น ต้นๆนะแต่ถ้าเกิดแพนิคตรงที่ว่าการหลุดไปปิด แปดหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย มันก็จะทำให้มันไหลลงไปด้านล่างนะสภาพคล่องพวกนี้นะครับ ก็ลุยๆกันต่อไปนะครับเนาะก็ณตอนนี้นะครับอย่างเช่น Ethereum นะครับนะก็มีเด้งกับชาวบ้านเขาอยู่แหละแต่ว่าภาพรวมของมันเนี่ย อ่อนแอลงเพราะว่าหนึ่งนะมันหลุดเส้นรายปีรายสี่ปีด้วยนะครับในในในเรื่องของ Ethereum เนี่ยนะมันอยู่ในโซนเก็บของชัดเจนแหละ มันจะอยู่ในโซนเก็บของชัดเจนนะตอนนี้ก็อยู่หน้าฐานประมาณ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด นะ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด นะครับนะโดยฐานเนี้ยนะครับมันยังปิดก้ำกึ่งอยู่เลยนะครับแต่ว่าถ้ามันอยู่ต่ำกว่า หนึ่งเก้าศูนย์สอง เนี่ยนะครับ มันจะมีโอกาสที่จะลงมาที่ หนึ่งสามสามหนึ่ง ถึง หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับนะภาพรวมยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับตราบใดที่ยังอยู่ฐาน หนึ่งเก้าศูนย์สอง นะครับแต่ถ้าทะลุ หนึ่งเก้าศูนย์สอง มาได้นะครับมองเป็นการเทส สองศูนย์เก้าสอง ก็ดูจะ สูงเกินไปนะครับสูงเกินไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดู Ethereum นะครับ ส่วนโซก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับอย่างที่ผมบอกไปในคลิปเมื่อวานนะครับ ไม่หลุดหนึ่งร้อยสิบสองนะครับนะก็ยังเป็นคงคงเป็นการวิ่งรออะไรสักอย่างนะครับนี่นะครับฐานใหญ่นะจะเป็นสองศูนย์เก้าสองถึงเก้าห้าหนึ่งนะครับนะสำหรับ Ethereum นะนะครับที่มันหลุดเข้ามานะ ถ้าถ้าภาพภาพรวมในการดูว่าจะขึ้น test ถึง สองพันเก้าสิบสอง ไหมไม่มีเลยนะการหลุดรอบนี้คือปิดอยู่ในฐานไม่มีการปิดปิดนอกฐานเลย นะครับนะจะมีแค่มี test หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วนะแต่ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ดูทรงแล้วปิดระดับ day นะครับไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับการ retest หนึ่งพันเก้าร้อย ก็มีโอกาสอยู่นะครับแต่ว่าการหลุดหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีนักนะครับถ้าเกิดไปแตะไอ้หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองแล้วไหลไหลเป็นโจ๊กเลยนะครับนะเพราะฉะนั้น Ethereum มีความเสี่ยงตรงนี้นะครับ นี่นะครับมันมันดูคล้ายๆกันนะครับ จะกลับจริงหรือเปล่านะครับสำหรับโซอย่างที่ผมได้พูดไว้ในคลิปนะครับก็คือหลุดหนึ่งร้อยยี่สิบสองมาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันต้องกลับให้ได้นะครับแต่นี้สามวันทำท่าจะกลับอยู่นะแต่ว่าถ้ากลับไม่ได้ล่ะนะครับนี่คือกลับขึ้นมาแล้วก็ไปปิดสูงกว่ารอบวันรอบวันรอบวันไปปิดที่เท่าไหร่วะเนี่ย รอบวันไปปิดที่ หนึ่งสองสองจุดเจ็ดเก้า นะครับ ปิดนอกฐานนะ ปิดนอกฐานนิดเดียวเองนะครับแล้วถ้าวันนี้ยังทุบมาหลุดหนึ่งหนึ่งสองอีกนะครับผมว่ามันไม่น่ากลับละถ้าหลุดหนึ่งหนึ่งสองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้า sell signal นะส่วนใหญ่จะอยู่หนึ่งหนึ่งสองตอนหลุดนะครับส่วนหนึ่งสองสองใครจะกดหน้าต้านนะครับก็พยายามให้มี เอส แอล นะครับสำหรับโซเนาะนะครับส่วนใครที่สนใจนะครับเป้าอัปเดตแบบนี้มีทุกวันนะเหรียญเหรียญมีหลายคู่นะครับผมอัปเดตอยู่ในห้องทีมเทรดนะครับสามารถสนับสนุนผมมาได้นะครับใน add ไลน์มาที่ฟิโบเก้านะครับเนาะผมก็ทำทุกวันแหละนะครับตัวไหนได้เปรียบมีโอกาส short short นะครับแต่ยังไม่ buy ในช่วงนี้นะครับ buy เนี่ยผมจะเริ่มไป buy แถวปลายเดือนเมษาหรือไม่งั้นก็ พฤษภามิถุนายนนั่นแหละเดี๋ยวต้องรอดูหน้างานว่ามันจะปรับตัวลงมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงนะตอนนี้นะครับอย่างเช่นโซเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบถ้าปรับลงอีกประมาณห้า สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะอยู่แถวๆประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ ดอลนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมยังไม่เห็นโซแถว หกสิบถึงแปดสิบ ผมจะยังไม่มีคำว่า long นะครับแต่ถ้าผมได้ long แล้วนะครับผมก็ไม่มีคำว่า short เหมือนกันนะถ้าไม่จบเทรนใหญ่นะผมเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ภาพรวมเนาะส่วนทองนะครับ อย่างที่พูดไปนะครับในช่วงนี้ก็คือทองเนี่ยจะมีโอกาสปรับตัวลงมานะแต่ถามว่า ลงมาได้ถึงเท่าไหร่นะครับซึ่งก่อนจะมีการเก็บภาษีกันจริงๆในวันที่เก้าถึงสิบนะครับ นะ ถ้ามันไม่ได้ขู่กันเล่นนะ ทองก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับนี่นะครับทองเนี่ยอาจจะมีโอกาสนะครับถ้าวันจันทร์เนี่ย ไม่มีอะไรแผลงๆขึ้นมาเกี่ยวกับเศรษฐกิจอีกนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างหุ้นอเมริกาเปิดมาวันจันทร์เทต่ออีกนะครับทองอาจจะ rebound กลับขึ้นไปเลยก็คืออาจจะมาไม่ถึง สองเก้าสี่หนึ่งนะครับนะ อาจจะ rebound กลับขึ้นไปแล้วก็ไปทำ new high ใหม่แถวแถว สามพันสองร้อย ได้นะครับแต่ถ้าภาพรวมยังไม่มีอะไรนะข่าวสัปดาห์หน้ามีแต่คำว่าเงียบรอรอ ซี พี ไอ รอการเก็บภาษีนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ห้าอีกสี่วัน นับจากวันนี้ก็สองวัน ห้า หก เจ็ดอ่ะอีก สองสาม วันเองนะครับที่จะเกิดการเก็บภาษีศุลกากรกันจริงๆอ่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพอมันเก็บกันจริงๆผมว่าทองจะกลับไป สามพันสองร้อย นะครับ สามพันสองร้อยหกสิบหก นะครับส่วนจุดย่อนะมันถ้ามันไม่ถึง สองพันเก้าร้อย นะครับ ผมก็จะวางฐาน สองเก้าสี่หนึ่ง ตรงนี้แล้วกัน นะครับ ไปดูภาพรวมสั้นๆสำหรับทองกลัวไปกดโดนปิดคลิปจังเลยนะครับนี่นะครับ rebound เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในฐานเล็กนะครับก็คือ rebound ที่ สามพันสองร้อย นะครับถ้าเกิดมันจะทุบมาทดสอบการหลุดหรือไม่หลุดเนี่ย ถ้าดูจาก rebound นะตอนนี้นะแรงพอสมควรนะ สามพัน ขึ้นมาประมาณ สามพันหกร้อย โอเคเนาะ การที่จะซื้อหนีฐานตรงนี้ก็คือจุดซื้อหนีฐานจะเป็นการ buy signal ที่ สามพันสามสิบห้า นะครับนะโดยมีจุดต่ำสุดเป็น สามพันยี่สิบสอง จุดนี้จะต้องไม่มีการไปปิดหลุดในแท่ง เล็กๆนะครับเนี่ยอย่างเช่นหนึ่งชั่วโมงเนี่ยยังดู safe ที่จุดฐาน rebound เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สามพันสองสิบสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้า sell signal นะครับก็จะเป็นการดักรอที่ สามพันสองสิบสอง ถึง สามพันสามสิบห้า นะครับเพื่อกลับไปทำ new high นะ ซึ่งทองผมยังมองว่าการลงของมันยังไม่ชัดเจนพอนะครับเพราะว่า เนี่ยมันปิดตลาดด้วยเสาร์อาทิตย์แล้วมันไปบีบใกล้วันจันทร์วันอังคารนะพุธพฤหัสจะมีการ กดดันเรื่องการเก็บภาษีของจริงมาแล้วนะครับ ทองมันต้องเด้งนะผมมองอย่างนั้นนะครับโอเคเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปอัปเดตกันใหม่ในคลิปหน้า ไม่รู้ว่ามันจะอัปโหลดนานไหมนะในมือถือ สิบห้า นาทีไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ